สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตาม Sport Break ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกา กับดิฉันปิมประภาถาวงกลางค่ะ มาเริ่มต้นที่ความเคลื่อนไหวแรกกันก่อนนะคะสำหรับ sandy เคราแก้ว sandy เคราแก้วสตูวิคค่ะยังคงเป็นผู้นำเวลารวมในการแข่งขันฟอร์มูล่าทรีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจบสนามที่ สาม ที่นูเบิร์กริงเซอร์กิตประเทศเยอรมนีค่ะ การแข่งขันรถยูโรเปียนฟอร์มูล่าทรีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันสนามที่ สาม ที่นูเบิร์กริงเซอร์กิตประเทศเยอรมนี โดยในรอบแรกเมื่อคืนวันเสาร์ sandy เคราแก้วสตูวิกนักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย สิบแปด ปี ยังคงทำผลงานดีและเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สอง ตามหลังเอ็ดโจนส์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่คว้าแชมป์ในรอบนี้ไปด้วยเวลาเพียง สี่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีเท่านั้นส่วนในรอบที่ สอง เมื่อคืนที่ผ่านมา sandy ออกสตาร์ทในอันดับที่ สาม และพยายามหาจังหวะขึ้นแซงแต่ทำไม่สำเร็จ แต่ก็จบการแข่งขันสนามนี้ด้วยการคว้าอันดับ สาม โดยเวลา สามสิบห้า นาที สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดสอง วินาที ตามหลังเฮกเตอร์เฮิร์ตจากสหราชอาณาจักรที่คว้าแชมป์เพียง เจ็ดจุดศูนย์สี่เจ็ด วินาทีทำให้แซนดี้ได้ขึ้นโพเดียมรับรางวัล สอง สนามติดต่อกัน และยังคงรั้งตำแหน่งผู้นำในตารางคะแนนสะสมอย่างเหนียวแน่นด้วยคะแนนสะสม หนึ่งร้อยห้า คะแนน ทิ้งห่างเฮกเตอร์เฮิร์ตอันดับ สอง อยู่ สามสิบสาม คะแนนโดยสนามที่ สี่ จะแข่งขันที่ประเทศสเปนอีกครั้งในวันที่ สิบห้า และ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ